หนึ่ง สอง สามเฮ้ยครูเบสค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
พอก่อนค่ะทักทายเด็กๆก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฝนอีกแล้วค่ะ และก็
คุณครูเบสค่ะ
เด็กๆค่ะ วันนี้ครูฝนมีกิจกรรมแอโรบิกแดนซ์มาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ถ้าจะเป็นยังไงนั้นให้เด็กๆไปติดตามในคลิปนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Póselo en la cara, guay. Mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. ¿Y qué lo que? Póselo en la cara, guay.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปดูคลิปแอโรบิกแดนหรือยัง ถ้าดูแล้วนะคะ อย่าลืมเหมือนเดิมเลยถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะรอชมคลิปวิดีโอของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้พบกันแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ